พ่อขุนรามคำแหงไปเมืองจีนเอาเทคโนโลยีทำถ้วยชามกลับมาสุโขทัยจริงหรือ ซ้าย อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ขวา ภาชนะดินเผาเคลือบเนื้อสีขาวสมัยอยุธยาจากแหล่งเตาเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ตำราเรียนหลายเล่มหรือบทความหลายชิ้นบนอินเทอร์เน็ตอ้างว่า พ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีทำถ้วยชามมาจากจีน และเริ่มผลิตเครื่องถ้วยชามอันโด่งดังของอาณาจักรสุโขทัย ที่เรียกกันว่า ชามสังคโลก ในรัชสมัยของพระองค์เหตุที่มีการเขียนลักษณะนี้มีที่มาที่ไปอยู่
บ่จอดธนาคารที่เลยว่า
ไม่ใช่เขียนขึ้นลอยๆเพราะนอกจากจะปรากฏในตำนานพระร่วงแล้ว ยังมีการแปลเอกสารจีนในสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นหลักฐานยืนยันว่าเสี่ยมก๊กอ๋องกังมกติ๋ง
หน้าคอนโด ซอยสี่
เคยเสด็จไปเฝ้า พระเจ้ากรุงจีนถึงสองครั้ง
อยู่หน้า ซอยสี่ถามหน่อย
พ่อขุนรามคำแหงไปเมืองจีน
เข้าไปข้างในบ่
ว้ายก็อยู่หน้าปากซอยอูแท็กซี่เก่านั่น
ผู้ที่แปลเรื่องดังกล่าวก็คือขุนเจนจีนอักษรสุดใจ
เขามาเขาเช่า มันก็จอด เขาเช่าบ้าน
แปลจากหนังสือคิมเตี้ยซกทงจีซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายไว้ในคำนำประชุมพงศาวดารภาคห้าว่า
นั่นแหละ เช่าบ้านแท็กซี่
จดหมายเหตุจีนเหล่านี้หลวงเจนจีนอักษร สุดใจ พนักงานหอพระสมุดได้แปลเป็นภาษาไทยเฉพาะตอนที่กล่าวด้วยสยามประเทศ
สั่นต้องได้
เรียบเรียงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปีระกา
อยู่ในซอยนั่นเลย
เอกศกพศ
ซอย แท็กซี่นั่นล่ะ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง
อูแท็กซี่บ่ สมัยก่อน
และพระองค์ก็ทรงอธิบายเรื่องขอองค์การเทียบศักราชไว้ว่า เมื่อพิมพ์ครั้งแรกนั้นยังไม่ได้สอบศักราชครั้งกรุงเก่าได้แน่นอน
ที่ว่าเขา
จดหมายเหตุจีนมักเรียกพระเจ้าแผ่นดินสยามแต่ว่า
เจ้า
เสี่ยมหล่อกกอ๋อง
เมื่อก่อน
ไม่รู้ใครได้ว่าความที่กล่าวตรงไหนจะเป็นแผ่นดินไหนแน่
เมื่อก่อนมันเป็นเซเว่นแม่นบ่อยู่
เออเซเว่น
บัดนี้ได้สอบศักราชรัชกาลครั้งกรุงเก่ารู้ได้เกือบจะไม่ผิดแล้วข้าพเจ้าจึงได้บอกรัชกาลและได้ทำคำอธิบายเพิ่มเติมลงไว้ในฉบับที่พิมพ์ในเล่มนี้
ข้างกับเซเว่น เซเว่น
ข้อความที่ว่า เสี่ยมก๊กอ๋องกังมกติ๋ง
ก็หาในเน็ตแถวนั้นน่ะเนาะ
ไปเมืองจีนและได้เข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงจีนตามสำนวนแปลของขุนเจนจีนอักษรสุดใจ
มาจอด
มีอยู่ว่า
แค่ ชั่วโมงเดียว
แผ่นดินจีหงวนปีที่สามสิบเอ็ดกะโงชิดหอไงวยอ
เข้าไป
ตรงกับณวันเดือนเก้าปีมะเมียจุลศักราชหกร้อยห้าสิบหกปี
เข้าไปลึกบ้าน
ในปีนั้นพระเจ้าหงวนสีโจฮ่องเต้สวรรคตพระเจ้าหงวนเสงอจงฮ่องเต้ขึ้นเสวยราชสมบัติแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนามแผ่นดิน
ไปแล้ว ปาก ไง ห่างกับเซเว่น
เสี่ยมก๊กอ๋องกังมกติ๋งมาเฝ้าพระเจ้าหงวนเสงอจงฮ่องเต้รับสั่งกับเสี่ยมก๊กอ๋องกังมกติ๋งว่าแม้ท่านคิดว่าเป็นไมตรีกันแล้วก็ควรให้ลูกชายหรือขุนนางมาเป็นจำนำไว้บ้าง
บ่ล่ะ
แผ่นดินไตเต็ก นามแผ่นดินของพระเจ้าหงวนเสงอจงฮ่องเต้ปีที่สี่แกจื้อลักลักหอไงวยอ
ซอยสุดเก่า
ตรงกับณเดือนแปดปีโชติจุลศักราชหกร้อยหกสิบสองปี เสี่ยมก๊กอ๋องมาเฝ้า
ซื้อคันใหม่เลยซื้อ
ประมาณสาม สี่เมตรน่ะซ่อง
และในประชุมพงศาวดารภาคที่ห้าก็มีการใส่เชิงอรรถอธิบายเสริมคำ เสี่ยมก๊กอ๋องกังมกติ๋ง ที่กล่าวถึงครั้งแรกเอาไว้ว่า ที่จีนเรียกพระนามเสียมก๊กอ๋องว่า กังมกติ๋งจะมาแต่อะไรยังคิดไม่เห็นแต่ศักราชนั้นตรงกับแผ่นดินพระเจ้ารามคำแหง กังมกติ๋ง นั้นผู้รู้ยุคหลังท่านว่าน่าจะหมายถึง
ต้องให้พวกเจ้าลงซะก่อนแม่นบ่
กมระเตงอย่างที่เรียกเจ้าเขมร
ต้องไปส่งซะก่อน มันไกลไกลกันเติบบ่
ไปส่งพระ
และอีกครั้งที่มีการกล่าวถึงเสี่ยมก๊ก
จอดให้หน่อย ห้างเลย
เลยไกลบ่ล่ะ
อ๋องเฉยๆไม่มีสร้อยว่ากังมกติ๋งก็มีการ
เดี๋ยวเขาเจ้าบ้านซื้อนั่นอยู่
อ๋อ
อธิบายเสริมว่าพระเจ้ารามคำแหงเสด็จไปเมืองจีนสองครั้ง
เจ้าของอยู่กับเขาเอง
เขาอาจจะเที่ยง
นี้ที่ไปเอาจีนเข้ามาทำเครื่องถ้วยสังคโลก
อืม
ที่มีการตีความว่าเสี่ยมก๊กอ๋อง
แต่คือนี่ดาบลุงโทรมาอยู่
หมายถึงพ่อขุนรามคำแหงก็เพราะเชื่อกันว่าเสี่ยมก๊กหรือที่เดี๋ยวนี้สะกดว่าเสี่ยมก๊ก
ดาบลุงโทรมาอยู่นี่ สภาพเขาบอกเงียบๆว่า แค่ถาม
มากกว่า ต้องหมายถึง
ที่ถามมึงน่ะล่ะ
สุโขทัย เป็นแน่และเป็นเหตุให้การเล่าประวัติพ่อขุนรามคำแหงจึงมีการกล่าวอ้างว่าพระองค์เป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีการทำถ้วยชามมาจากจีน
ไป
เพราะตรงกับรัชสมัยของพระองค์พอดี ภาพ จำลองเหตุการณ์ที่พ่อขุนรามคำแหงประทับเป็นประธานพิธีสลักศิลาจารึก
มันบ่มั่นใจบ่มั่นใจ
เขาเขาไป
ในกรุงสุโขทัยจัดแสดงอยู่ในห้องประวัติศาสตร์ชาติไทย
ไปซองมึงหัน
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เสียมก๊กคือที่ไหน
ยืมศาสตร์ยืมเพื่อ
แต่นักประวัติศาสตร์ยุคหลังหลายคนไม่ค่อยจะเชื่อว่า เสียมก๊กหมายถึงสุโขทัยกลับมองว่าน่าจะเป็นหัวเมืองใกล้ชายทะเลอย่างสุพรรณภูมิเสียมากกว่า
เอ้าพระมันก็มีแต่ทางผุนบ่
ทักษิณอินทโยธาได้รวบรวมข้อโต้แย้งไว้หลายประการ
เนี่ยมี ตามลูกเด้ เป็นสวนเขาเจ้าเขาเจ้าอยู่
โดยหลักฐานหลายชิ้นก็เป็นของฝั่งจีนเองเช่น
อืม
บันทึกภูมิประเทศและจารีต
ไม่แก่
อืมวัดสุวรรณ
ประเพณีของ เจินล่าเขมรของโจวตากอวันที่เดินทางมาเมืองเขมรเมื่อ
วัดใดเนี่ยเขามาเหมือนได้หัน
แม่
ปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด และได้เขียนถึง เสียนอ และ หลอหู ละโว เอาไว้ด้วยโดยได้ระบุที่ตั้งของ เสียนอหลอ ไว้ว่าตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเขมร จึงไม่ใช่สุโขทัยแน่ๆ บันทึกหนานไห่ที่เฉินต้าเจินเขียนขึ้นในราวปีพ.ศ. ศาลา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบถึงห้าสิบ ก็บรรยายว่าอาณาจักรเสียนอปกครองซั่งสุย ศรีสัชนาลัย และ สูกู่ไถ อันน่าจะหมายถึง สุโขทัย นั่นก็น่าจะแปลว่าเสียนอกับสุโขทัยนั้นแยกกันและเสียนมีอิทธิพลเหนือสุโขทัย
ของมาบ่ผู้กอง
ส่วนบันทึกย่อเผ่าชาวเกาะของวังใต้ยวนที่เขียนขึ้นในยุคใกล้ๆกับที่ตั้งกรุงศรีอยุธยาก็ว่าเสียนอกับหลอหูรวมกันในช่วงพ.ศ.
ไป ไป
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง กลายเป็นกรุงศรีอยุธยาซึ่งหลังจากนี้เวลาจีนเรียกศูนย์กลางของอาณาจักรสยามก็มักจะเรียกว่า เสียนอหลอ หรือ เสียนอ เฉยๆเสมอและนั่นก็เป็นช่วงก่อนที่อยุธยาจะผนวกสุโขทัยหลายสิบปี หรือเอกสารสมัยราชวงศ์ชิงก็ว่าเสียนอนั้นมีแม่น้ำเกิดจากภูเขาทางใต้ไหลขึ้นเหนือมาออกอ่าวไทย ซึ่งแม่น้ำลักษณะดังกล่าวก็ไม่มีอยู่ในสุโขทัยหรือละโว แต่เป็นลักษณะของแม่น้ำหลายแห่งในภาคใต้ หลักฐานอื่นที่ไม่ใช่ของจีนก็มีเช่นจารึกภาษาจามในเมืองยาตรัง ที่จารึกว่า กษัตริย์ชัยปรเมศวรมันที่หนึ่งแห่งจำปาถวายทาสชาวเขมร จีนพุกามและสยามเป็นข้าวัดแห่งหนึ่งเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม หรือจารึกนครวัดก็มีการกล่าวถึง สยาม เช่นกันแสดงว่าสยามหรือที่จีนเรียกว่า เสียนอ นั้นมีอยู่ก่อนสุโขทัยหลายร้อยปีทีเดียว แอละก็ควรต้องอยู่ในภาคกลางหรือภาคใต้ของไทยเมื่อพิจารณาประกอบคำบรรยายทั้งแม่น้ำ และที่ตั้งในเอกสารจีนซึ่งก็สอดรับกับเอกสารฝรั่งในยุคหลังอย่างจดหมายเหตุลาลูแบร์ที่บอกว่า สยาม นั้นแต่ก่อนเรียกว่า สุพรรณ ทักษิณอินทโยธาจึงได้สรุปว่า เสียนอ นี้ควรมีสองกลุ่มคือกลุ่มในภาคกลางก็คือ กลุ่มสุพรรณภูมิกับเสียนอในภาคใต้คือกลุ่มตามพรลิงหรือนครศรีธรรมราชนั่นเอง หากชื่อทักษิณอินทโยธา โอกาสที่ เสียมก๊กอ๋องกังมกติ๋ง จะหมายถึง พ่อขุนรามคำแหง จึงไม่น่าจะเป็นไปได้ ข้อมูลของสุจิตวงศ์เทศยังบอกว่าตอนแรกกรมดำรงเองก็ไม่ทรงเชื่อเรื่องที่ว่าไว้ในพงศาวดารเหนือว่าพระร่วงไปเมืองจีน แต่พอได้มาเห็นจดหมายเหตุจีนที่ผู้รู้สมัยนั้นแปลไว้ก็ต้องเชื่อไปตามนั้น
โอ้มาแล้วนู่น ไปยังอ่ะ
โอ้ย
แต่มันมาโอละพ่อตรงที่ภายหลังด็อกเตอร์
สิบนาทีก็ไป
สืบแสงพรหมบุญมาทำวิจัยและพบว่าผู้รู้ท่านแปลเอกสารจีนผิดไป
แหม
สักสิบนาทีก็ไปไป
อย่างไรก็ดีเชื้อพระวงศ์จากสยามที่เคยไปเมืองจีนนั่นมีอยู่จริง
ไปหานาทีสิบนาทีก็
ตามหลักฐานก็คือเจ้านครอินทร์แห่งรัฐสุพรรณภูมิดังที่บันทึกเรื่องจริงแห่งราชวงศ์หมิง
ต่างจากสุพรรณหาที่จอดรถมั้งเนาะ
ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปีที่ สี่ แห่งรัชศกหงวูหลี่จงจิ้งเดินทางกลับมาจากราชอาณาจักรสยาม ซานเลี่ยเจ้าผีหยากษัตริย์แห่งอาณาจักรนั้นทรงแต่งตั้งราชทูตนามว่าเจ้าเอี้ยนกูหมาน และคณะติดตามหลี่จงจิ้งมาเข้าเฝ้าณราชสำนัก
เมื่อวานตอนเย็น
และคำว่าเจ้าเอี้ยนกูหมานนี้ผู้แปลหนังสือ
ลืมนะ
บันทึกเรื่องจริงแห่งราชวงศ์หมิง คือด็อกเตอร์ วินัยพงศรีเพียรได้ขยายความว่าหมายถึง เจ้าอินทรกุมาร เจ้านครอินทร์ รัชทายาทของเมืองสุพรรณบุรีนั่นเอง
สุพรรณ ก่อนสุโขทัยจะเป็นอยุธยาเนี่ย
แอละก็มีความเป็นไปได้สูงทีเดียวอย่างน้อยก็สูงกว่าพ่อขุน
มันจะต้อง
คนสุโขทัย
รามคำแหงที่เจ้าอินทรกุมารจะเป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีการทำชาม
แน่แน่นอน
ต่างคนต่างมีเมืองใช่ไหม
สังคโลกเข้ามาในสยาม
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็จะเอาเป็นเมืองหลวงเนี่ย
เนื่องจากอาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมเคยกล่าวไว้ว่าเตาเผาเครื่องเคลือบส่วนใหญ่นั้น
ใช่ อยุธยาก็ไปลุกลานสุโขทัยเหมือนกัน
ก็ก็ต้องไป
ล้วนเป็นแหล่งที่
ก่อนที่จะผนวก
เจรจาก่อน
พัฒนา
เป็น
มั้งเนาะ
ขึ้นใหม่ในพุทธศตวรรษที่
อ่า
ถ้าต้องขึ้นแต่เรา
ยี่สิบเกือบทั้งสิ้น และปีที่เจ้านครอินทร์เดินทางไปเมือง
คนไหนแข็งแรงก็ธรรมดา
แต่ตอนนั้นทำไมสุโขทัยไม่มารีบมา
จีนนั้นก็ตรงกับพ.ศ.
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงต้นพุทธศตวรรษที่
แต่ก็ยังว่าเนาะ
ยี่สิบพอดิบ
แล้วประชากรก็
สุโขทัย
พอดี
คงไม่เยอะมั้ง
พระร่วงที่ไปเมืองจีนจึงน่าจะเป็นเจ้านครอินทร์อย่างที่อาจารย์พิเศษเจียจันพงษ์ได้ตั้งสมมุติฐานไว้เพราะพระองค์ก็มีเชื้อสายพระร่วง
มัน ก็เหมือนกับพระท่านว่าแหละมันมีขึ้นมีลง ครับมี มีรุ่งโรจน์แล้วก็เสื่อมไปตาม
ด้วยมีแม่เป็นเชื้อวงศ์สุโขทัย
พอแข็งก็มี
ภาพฉากละครปลุกใจรักชาติเรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงบทประพันธ์ของหลวงวิจิตรวาทการ
พอแข็งพออ่อนลง ที่อื่นมันก็แข็งแรงมันก็มาตีเราไง